สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ISUZU D-MAX คันนี้เลยนะครับผม Super Platinum เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นโปรเจกต์หนึ่งเลยก็คือ โปรเจกต์ยีราฟแคระนั่นเองครับผมย้ายจากตัว HI-LANDER ลงมาเป็นตัวเตี้ย หรือตัวแคระประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเรามาดูรถกันเลยนะครับนะ ทรงนี้วัยรุ่นอาจจะชอบนะครับนะโอเค ไฟหน้าครับผมเป็นทรงข้าวหลามตัดโด่งดังมาก ยุคนั้น แม้แต่ยุคนี้นะครับข้าวหลามตัดทรงข้าวหลามตัดโด่งดังมาก และตัวนี้เป็นตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ด้วยครับไฟลูกแก้วแล้วเรียบร้อยนะโคมไฟอาจจะสีเหลืองไปหน่อยโอเค ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราขัดให้เงาวิ้งเลยนะครับผม หรืออีกสไตล์หนึ่ง หุ้มฟิล์มสีเหลือง หุ้มฟิล์มสีเหลืองเหลืองกับดำ เข้ากันดีเลยเลือกมาครับเดี๋ยวจัดให้นะ อยากได้แบบไหน ไฟตัดหมอกมีครบนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ โคมสวยด้านหน้าสวยครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% นะครับ ส่วนด้านบนมีสกู๊ปดักลมนะครับ สกู๊ปดักลมปล่อยลมดูดลมเข้าไปเป่าอินเตอร์ด้านในนะครับผมนะ ทำให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น โอเค ส่วนที่จุดสำคัญเลยเด่นๆเลยคันนี้นะ ก็คือล้อนะครับผมเป็นขอบ 18 นะครับ สเต็ปยางก็คือ 2 5 5 5 5 18 สเต็ปยางยีราฟแคระเลย หรือสเต็ปสายแคระประมาณนั้นเลยนะครับนะ ก็เป็นยางของซูแม็กยางใหม่เบิกใหม่ครับสติ๊กเกอร์ยางเพิ่งลอกไปเลยเนี่ยเพิ่งลอกออกไปเลยนะครับ ก็สวยๆ ด้านหน้าอยู่โหลดอยู่ประมาณสัก2นิ้ว 2 นิ้ว ส่วนด้านหลังกดจมนะครับ4นิ้ว นะ ก็เป็นสเต็ปหน้า2หลัง4ก็ตูดก็จะห้อยๆหน่อย หน้าก็เชิดๆทรงนี้เป็นทรง เอาไงทรงวัยรุ่นนิยมเลย ก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ ยุคแรกๆรุ่นที่รุ่นนี้ออกมา หรือแม้แต่รุ่นนะวีโก้ออกมา ก็ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนี่โคตรเท่เลย เป็นที่ทุกคนต้องการเลย แม้แต่ยุคปัจจุบันนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ต้องการ เพราะว่ามันสวยด้วยนะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถยิ่งขึ้น คนมองเห็นง่ายด้วยโอเคเนาะ คิ้วกันสาดมีครบนะครับ สีด้านข้างสวยๆบันไดเดิมโรงงานบันไดเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีสแตนเลส แล้วก็มียางหุ้ม สวยๆครับแข็งแรงทนทานขึ้นขยมไม่มีหัก แล้วก็ด้านหลังด้านหน้าก็มีนะคิ้วล้อตรงนี้นะครับทำให้รถคันนี้ล้อมันไม่ล้นถึงรถมันนิดเดียว พอนิดเดียวเข้าดวงเข้าด่านได้สบายมาก คือง่ายๆเป็นรถใช้งานรถซิ่งก็ได้ จ่าไม่ยุ่งนะสไตล์นี้นะจ่าไม่ยุ่งแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้ล้นมาออกมาเยอะมาก นะครับผมล้อหลังก็เป็นสเต็ปการโหลดแบบดัดแหนบแล้วก็เสริมกล่องให้นะครับ ผ่าน ช่างผู้ชำนาญเลยจัดการให้เรียบร้อยรถวิ่งนิ่งวิ่งสบาย นะครับสเต็ปนี้ ส่วนใหญ่ก็จะยังไงอะซิ่งได้ใช้งาน ซื้อกับข้าวได้ รูดได้เขาว่าภาษาวัยรุ่นรูดได้ ลุยได้ประมาณนั้นเลยครับนะลูกระนาด อะไรแบบนี้สบายครับไม่ต้องกลัวติดนะ เพราะมันไม่ได้เตี้ยถึงขนาดนั้นเพราะเป็นสไตล์ยีราฟแคระหล่อครับนะ เป็นรุ่น Super Platinum เลยนะครับนะ บันไดหลังหรือกันชนหลัง มีมาให้ถ้าสไตล์วัยรุ่นก็อาจจะต้องถอดหน่อยถึงจะหล่อ นะครับแต่ถ้าเราก็แถมให้เลยครับเอาไปถอดเองที่บ้านนะเอาไปถอดเองที่บ้านได้เลยแถมให้เลยโลโก้ทุกอย่าง อยู่ครบ ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดแม็กไลเนอร์ใหม่ๆแม็กไลเนอร์ใหม่ๆพอวัยรุ่นอีกอาจจะไม่ชอบอีกแม็กไลเนอร์ถอดขายครับ ถอดขาย แล้วก็ไฟเบรกตรงที่3นี่ครับอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบน ISUZU D-MAX จะอยู่ตรงนี้หมดเกือบทุกรุ่น นะของ Isuzu โอเค ก็เนี่ยครับทรงผมให้ดูแบบ ข้างๆดีกว่าเพราะว่าทรงมันหล่อนะข้างๆเนี่ยดูแบบนี้ นี่ดูครับหน้าเชิดหลังห้อยนี่วัยรุ่นชอบ โอเคครับ ก็โดยรวมด้านนอกผมตีให้เลยรถอายุ10ปี รถปี2010ก็โดยรวมผมสรุปให้เลยประมาณสักเอาให้ง่ายเลย 95% 90% ประมาณนี้เลยครับรถสวยมาก ยิ่งภายในดูครับ ที่แรกที่ผมให้ดูก่อนเลย ประตูข้างทุกอย่างกระจกไฟฟ้ามือเปิดเป็นโครเมียม และบุด้วยผ้า ตรงนี้เป็นผ้านะครับนุ่มดีโอเค นะครับส่วนพวกมือเปิดมีรอยก็ตามการใช้งานเปลี่ยนเป็นเคปลงเคปล่าจบครับนะ แล้วก็ช่องแอร์นี่ครับเป็นเอกลักษณ์เลย รู้สึกถ้าเป็น Gold Series Gold Series จะเป็นสีทองแต่ถ้า Super Platinum ก็จะเป็นสีเงินครับโลโก้พวก ตรงพวงมาลัยช่องแอร์แบบนี้ครับจะเป็นสีเงิน ส่วนบ่งบอกถึงความเป็นตัว Super Platinum นั่นเองนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยแบบการใช้งานเลยนะถือว่าพวงมาลัยสวยมาก ส่วนเครื่องเล่นก็นี่ครับ เดิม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 แอร์แบ็กครบนะครับ แอร์แบ็กครบเลยส่วนเบาะเป็นเบาะผ้า ประสานด้วยกำมะหยี่ ส่วนผ้าตรงกลางเป็นผ้าแบบระบายความร้อนเลยมีช่องระบายความร้อนเบาะผ้าข้อดีครับ จอดตากแดดมานั่งไม่ร้อนครับไม่เหมือนเบาะหนังเบาะหนังถ้าจอดตากแดดมานั่งโอ้โหสุก ผมบอกเลยว่าสุกแต่ข้อเสียเบาะผ้าก็คือกักเก็บฝุ่นแค่นั้นเอง แต่ผมเชื่อถ้าคนซื้อรุ่นนี้เล่นรุ่นนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นเปลี่ยนร้อยทั้งร้อยเปลี่ยนเป็นเบาะบายเบาะซิ่งวิคาโลว่าไป นะ แต่ถ้าเบาะเดิมนั่งสบายเหมือนกัน นิ่มเบาะสวยไม่มีร่องรอยฉีกขาดแน่นอนครับเบาะสวยเลยนะรถ10 ปีแต่ภายในโคตรสวย ผมพูดเลยว่าภายในโคตรสวยครับพี่นะ โอเค เลขไมล์เดี๋ยวผมให้ดูเลยเปิดให้ดูเลยนะครับ มารีวิวกับผมผมให้ดูหมดเลขมงเลขไมล์ นี่ครับ 172,818 กิโลเมตรนะครับ โอเคเนาะก็ สวยๆแบบนี้เลย ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับเบอร์ด้านล่างเนี่ยผมขึ้นให้โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับไปครับเอาครับมาดูในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับเครื่องสวยมาก นี่ผมให้ดูเลยไม่มีรอยยงรอยเยิ้มนะครับเริ่มคานหน้าก่อนเลยแล้วกันครับ คานหน้าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน 100% ครับทางร้านเรารับประกัน คุณภาพให้ในส่วนนี้นะครับผมนะแผ่นเพจดูครับรีเวทเดิมๆจากโรงงานเลยถึงจะเป็นรถปี 2010 แต่คุณภาพผมบอกเลย สบายสบายมากครับนะน่าขับน่าใช้มากด้วยราคาและ ต่างๆนะครับหัวน็อตดูครับน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับนะ เนี่ยแผ่นยางแผ่นกันร้อน แล้วก็แผ่นยางรองสกู๊ปดักลมที่จะให้ลมเข้ากับตรงนี้เต็มๆเลยนะครับ น่าจะได้ระบายความร้อนได้ดีเต็มๆเลย สติ๊กเกอร์ต่างๆคำเตือนมก.ต่างๆมีครบนะครับ รถเดิมๆจริงๆด้านหน้าเดิมหลังเดิมข้างเดิม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ห้องเครื่องส่วนที่เหลือก็อยากให้คุณลูกค้ามาทดลองขับดูนะครับมาทดลองขับดู บอกเลยว่า ไม่ชอบไม่ได้แน่นอนคันนี้เครื่องแรง รถสวยทรงสวย สภาพสวยตรงไหนอยากให้แก้ตรงไหนตำหนิตรงไหนอยากให้เราจัดการให้แจ้งมาได้เลยนะครับเราจัดการให้ทุกสิ่งนะ เอาง่ายๆ ตามใจคุณลูกค้าเลยนะ เพราะว่าคันนี้บอกเลยว่าสวยมากรถปี 2010 นะครับผมรถปี 2010 รถประมาณ 10 ปี ก็สภาพดูครับโคตรใหม่มันอยู่ที่การดูแลรักษาเนาะโอเคนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ราคาถ้าอยากรู้ก็เลยผมบอกตรงนี้เลยราคานะครับผม 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทผ่อนคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 ปลายๆนะครับถ้าใครอยากได้ก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้เลยติดต่อได้เลยนะครับผมตลอด 24 ชั่วโมง โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ